เวลาไอเดียหรือจินตนาการของ INFJ มันขึ้นเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะคิด ได้เสมอๆว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นยังไง หรือเราสามารถสรรสร้างอะไรได้ตลอดเวลาริเริ่มได้ตลอดเวลาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ เริ่มต้นได้แต่เริ่มต้นนั้นน่ะมันเป็นในแบบของเราอาจจะไม่ได้ตามมาตรฐานที่ตามแบบแผนที่ใครวางไว้ก็คือมันต้องเริ่มจาก step นี้ step นี้เราจะเริ่มที่ตรงกลางก่อนได้แล้วค่อยไป ท้ายแล้วมาหัว อะไรอย่างเงี้ยคือ ถ้าเกิดคนที่เป็น INFJ จะรู้เลยว่า มันเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดคนอื่นฟังก็อาจจะวิเคราะห์นิดนึงว่ามันคืออะไรวะสิ่งที่แม่งพูดอยู่ตอนนี้ คือผมจะบอกว่า บางครั้งอ่ะในการใช้จินตนาการอ่ะ สำหรับผมที่เป็น INFJ ผมรู้สึกว่าผมใช้มัน เพื่อจะขับเคลื่อนชีวิตหรือขับเคลื่อนsomething บางอย่างที่เรามีอะไรให้ทำตลอดเวลาตลอด 24 ชั่วโมงที่สามารถที่จะทำได้เลยหากว่าเรามี จินตนาการที่มากพอแล้วเมื่อเรามีจินตนาการแล้วเนี่ยมันก็สามารถสรรสร้างผลงานออกมาได้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ตามที่เราจะภูมิใจหรืออะไรก็ตามแต่ตามที่เราต้องการที่อยากจะให้เป็นนะ ซึ่งจินตนาการล้วนๆที่เข้ามาสรรสร้างในตรงนี้ซึ่งก็บอกตามตรงว่า หากวันใดวันหนึ่งแล้วหรือ ยังไงอะพูดยังไงดีวะ เคยได้ยินคำว่า INFJ หมดไฟง่ายปะ คือ ถ้าเกิดจินตนาการไม่มีอ่ะ มันจะทำให้หมดไฟง่าย แต่ถ้าวันใดหากมีจินตนาการอ่ะ อาจจะใช้วิธีที่แปลกกว่าคนอื่นก็คือว่าคนอื่นอาจจะเริ่มแค่วันละหนึ่งแต่บางที INFJ อย่างผมรู้สึกว่า ถ้าหากจินตนาการมาแล้วจะทำ20 10 30 40 50 60 70 80ติดต่อกันก็ยังได้เช่นในการลงคลิปเนี่ย คือถ้ามีไอเดียมากพอเราสามารถที่จะ เป็น10คลิปเลยนะ ต่อวันอะไรเงี้ย มันแล้วแต่ว่าเรามีไอเดียตอนไหนที่อยากจะทำอยากจะพูดอยากจะสื่ออะไรตอนไหน เดี๋ยวไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่ในชีวิตเช่น การจะอ่านหนังสือสอบเงี้ย ถ้ามีอารมณ์ก็ไม่อ่าน สอบเกรดไม่ดีช่างมัน สอบคะแนนไม่ดีช่างมันถ้ามีอารมณ์คือไม่อ่านไม่มีอารมณ์คือไม่ทำ คือใช้อารมณ์ขับเคลื่อนใช้จินตนาการขับเคลื่อน คือผมคิดว่าในแต่ละคนมันมีวิธีของตัวเองว่า เราจะใช้จินตนาการไปในทางไหน สำหรับผมแล้วผมขอพูดในนามผมนะที่เป็น INFJ slash ปังปอนแล้วกัน จะได้ไม่แบบว่า INFJ คนอื่นอาจจะบอกเฮ้ยมันไม่เป็นนะปังปอนอะไรอย่างงี้เผื่อพูดไว้เฉยเผื่อว่าพวกคุณไม่ได้เป็นแบบผม คือผมจะเป็นประเภทแบบว่าจินตนาการเนี่ย ใช้มันตลอดเลย สามารถใช้อารมณ์ผสมจินตนาการเข้าไปเมื่อมีจินตนาการปุ๊บ ก็รังสรรค์ให้เป็นผลงานได้ คิดแล้วก็ทำอะไรต่างๆมากมายเหล่านี้ใช้จินตนาการสรรสร้างตลอดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนใช้จินตนาการ หากจินตนาการไม่มีไม่สามารถเริ่มทำสิ่งอื่นๆได้ หากอารมณ์ไม่มีไม่สามารถเริ่มที่จะทำสิ่งต่างๆได้ดังที่ใจเราต้องการถึงแม้เราจะต้องการทำแต่ ถ้าจินตนาการไม่มีหรือกระบวนการทางอารมณ์มันไม่ได้ อย่าหวังว่าจะทำไม่มีทาง ต่อให้ วันสอบก็ไม่ไปสอบด้วยโอเคถ้าไม่มีอารมณ์ alright ไปละ